วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อสส อสม ทุกท่านมีเงินเข้าหนึ่งรายการ มีเงินหัก ห้า รายการค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข่าวเกี่ยวกับค่าป่วยการมาแจ้งให้อสม และอสส ทุกท่านทราบค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีเงินเข้าหนึ่งรายการนะคะ ก็คือ เงินค่าป่วยการอสมค่ะ จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ แต่ก็มีรายการหักที่รออยู่ถึง ห้า รายการเลยค่ะ มีอะไรบ้างติดตามมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะ สำหรับเงินค่าป่วยการที่จะออกในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แม่นยำเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ รายการหักสำหรับอสมที่ไม่มีรายการค้างจ่ายนะคะ ก็จะมีหนึ่งรายการก็คือเป็นการหักเงินค่าฌาปนกิจสงเคราะห์หรือว่าค่าฌกสอสมสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอสมที่เสียชีวิต สี่ร้อยสิบสี่ คนค่ะ อสมแต่ละคนจะถูกหักเงิน สองร้อยเจ็ด บาทค่ะ เป็นจำนวน แปดแสนหกหมื่น คนเลยนะคะ ที่จะโดนหัก แล้วอีก สี่ รายการคืออะไรบ้างที่จะโดนหัก อันนี้จะหักเฉพาะคนที่ค้างนะคะ คนที่ไม่ค้างก็มีรายการเดียวค่ะ รายการค้างมี สี่ รายการนะคะ เป็นรายการหักที่สองนะคะ ก็คือเงินสงเคราะห์รอบของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะถูกหัก สองร้อยหกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ มีคนที่จะถูกหักอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คนเลยค่ะ สำหรับรายการที่สามที่จะถูกหักนะคะ ก็คือเงินสงเคราะห์สมาชิกที่หักเงินสงเคราะห์ไม่ได้ติดต่อกัน สาม เดือน อันนี้มี สาม ชุดเลยนะคะ ชุดที่หนึ่งก็คือค้างตั้งแต่เดือนธันวาหกสาม มกราหกสี่ แล้วก็กุมภาหกสี่ค่ะ เป็นจำนวนเงิน เจ็ดร้อยสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ยังมีคนค้างอยู่ทั้งหมด สองพันสองร้อยสิบเก้า คนค่ะ รายการที่สี่นะคะ ก็คือจะหักเงินสงเคราะห์ของสมาชิกที่ค้างในเดือนมกรากุมภามีนาหกสี่นะคะ เป็นจำนวนเงิน หกร้อยห้าสิบเจ็ด บาท มีคนค้างทั้งหมด หนึ่งพันห้าสิบสี่ คนค่ะ รายการที่ห้านะคะ ก็คือเป็นการหักเงินคนที่ค้าง สาม เดือนติดกันค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษาหกสี่นะคะ รวมเป็นเงิน หกร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ มีคนค้างอยู่ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง คนค่ะ อย่าลืมเหลือเงินไว้ให้หักด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียสภาพการเป็นสมาชิกค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ